สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ เจอกันอีกแล้วกับ Drive ในช่อง Handy Drive นะครับ ตอนนี้ได้อยู่ที่เชียงใหม่ครับเพื่อนๆ อยู่นี่ครับผม วันนี้มาพักที่นี่ครับ Intercontinental เชียงใหม่นะครับ โรงแรมเปิดใหม่แล้วครับผม ตรงนี้นะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงเทศกาลลอยกระทงนะครับ ก็คือช่วงนี้นักท่องเที่ยวมาเยอะมากเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูบรรยากาศนะครับว่าภายในโรงแรมเป็นไงนะครับ นี่คือด้านหน้าโรงแรมนะครับ มีน้ำพุอยู่หน้าโรงแรมนี่ใหญ่มาก เดี๋ยวมาดูด้านในกันนะครับ อันนี้บรรยากาศภายในโรงแรมนะครับ ตรงล็อบบี้นะครับนี่ สวยมากครับ แต่งแบบสไตล์ล้านนานะครับ อันนี้เป็น welcome drink นะครับ น้ำมะขามนะครับอาจารย์ น้ำอะไรไม่รู้สดชื่นมากครับ ห้องของนายคือห้อง 916 นะครับ เดี๋ยวมาดูบรรยากาศด้านในนะครับ ประตูสีเขียว นี่ตอนนี้ของมาอยู่ในห้องหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ มาดูด้านในกันนะครับ ว่าบรรยากาศเป็นยังไงนะครับ นี่ห้องกว้างขวางมากเลยครับผม เป็นห้อง twin bed นะครับ สีเขียวสีขาว ตัดแบบสไตล์ล้านนานะครับ เตียงสีขาว น่านุ่มมากเลยครับผม มาดูรอบๆห้องกันนะครับ ตรงนี้เป็นโซฟานะครับ ไว้นั่งเล่น ดูซิว่าเขามีอะไรมาให้นะครับ ตรงนี้นะฮะเป็น welcome fruit ครับผม เป็นผลไม้ แล้วก็มีขนมไทยด้วยครับ เป็นทองหยิบทองหยอดนะฮะ น่าทานมาก อันนี้เป็นช็อกโกแลตนะครับผม นี่ โอเค แล้วก็ส่วนบรรยากาศในห้องนะครับ ตรงนี้นั่งดูทีวีตรงนี้ได้นะครับ นี่ล้านนาสุดๆนะครับ ตรงนี้ก็จะมีเครื่องชงกาแฟแคปซูลนะครับ เป็นเอสเปรสโซ่แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น snack ต่างๆ อยู่ตรงนี้นะครับ นี่ตู้เย็นนะครับ อันนี้เสียเงินนะครับผมไม่ได้ ทานฟรีนะฮะ ก็จะมีราคาของเขาอยู่นะครับ มาดูบรรยากาศนะครับ ตรงห้องตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นวิวดอยสุเทพนะครับ ไกลๆนะครับวันนี้คงได้อยู่ชั้น 9นะครับผม ชั้น 9 ส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นตู้เสื้อผ้านะครับ แขวนตรงนี้เลยไม่มีบานปิดนะครับ ไม่มีประตูปิดนะครับ ก็โล่งๆดีนะฮะ แต่ได้ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เดินมาก็เห็นเสื้อผ้าตัวเองแขวน ไม่ค่อยอินเท่าไหร่นะครับ ตรงนี้นะครับเป็นห้องน้ำ ห้องกว้างมากเลยครับ มีอ่างอาบน้ำอยู่ตรงกลางห้องอย่างนี้นะครับ นี่กระจกบานใหญ่นะครับ ถ่ายรูปสวยนะครับ ตรงนี้เป็นอ่างล้างหน้านะครับผม อ่างล้างหน้า แล้วก็มีสบู่อะไรอยู่ข้างๆนะครับ ตรงนี้เป็นชักโครกอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ shower box ประตูแบบเลื่อนครับผม เลื่อนซ้ายขวานะครับ โอเคครับเพื่อนๆในห้องเป็นไงบ้างครับ สวยไหมครับ เดี๋ยวได้นะครับ จะพาเพื่อนๆไปทัวร์รอบๆโรงแรมนะครับ ว่าบรรยากาศเป็นไงนะครับ เดี๋ยวไปติดตามกันนะครับ โซนนี้นะครับเป็นโซนลานาคลับนะครับ นี่ก็จะเป็นสนามหญ้ากว้างๆนะครับ ของโรงแรมนะครับ ซึ่งโรงแรมเนี่ยเขาก็จะมีพื้นที่ติดกับวัด ตรงกู่ตรงนี้นะครับ ก็ได้ take view ของวัดตรงนี้นะครับ เป็นพื้นที่ของโรงแรมแต่ว่าคนละพื้นที่กันนะฮะ นี่สวยมาก เป็นกู่และวัดโบราณซึ่งไม่มีพระแล้วนะฮะได้ข่าวว่าไม่มีพระแล้วนะครับ ตรงนี้ ว้าววิวสวยมากเลยครับผม ดีอ่ะ ก็มีสนามให้เดินเล่นเลยนะครับ หรูหรามากนะครับ คือเป็นโรงแรมเชียงใหม่ที่แบบพื้นที่เยอะมาก วันนี้วันลอยกระทงนะครับ สวัสดีวันลอยกระทงนะครับ เดี๋ยวได้จะพาเพื่อนๆนะครับ ไปลอยกระทงกันนะครับ ที่ท่าน้ำเดี๋ยวมาเก็บบรรยากาศนะครับ ว่าลอยกระทงเชียงใหม่เป็นไงบ้างนะครับ ตอนนี้เราซื้อกระทงแล้วนะครับ เราอยู่ที่หัวสะพานนวรัตน์นะครับ เดี๋ยวสักครู่จะมีการ แห่ขบวนเนาะ ตอนนี้เรามาลอยกระทงอะไรให้เรียบร้อยก่อน แล้วค่อยไปเดินดูขบวนแห่นะครับ ของกินเยอะแยะเลยนะฮะ วันนี้วันลอยกระทงนะครับ ก็ขอให้เพื่อนๆมีความสุขแล้วกันนะครับ ในช่วงลอยกระทงเนาะ คือเชียงใหม่คือแบบช่วงนี้คือคึกคักมาก ทุกที่ก็คือแบบตกแต่ง decorate แบบ โคมไฟสวยงามนะครับ อยากให้เพื่อนมาเที่ยวกันนะครับเชียงใหม่ถ้ามีโอกาสนะครับ เดี๋ยวหาที่ลอยกันนะครับอุ้ยแต่ละ โอเคตอนนี้ก็ ลอยกระทงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวจะไปหาอะไรทานต่อนะครับผมนี่เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศด้านหน้านะครับ ว้าวทุกคนครับ นี่ เขาปล่อยโคมกันตรงนี้เลยครับเชิงสะพาน นี่สวยมากเลย สวยมากครับผมแต่ต้องระวังหน่อยนะครับไฟไหม้เห็นไหมติดนู่นน่ะลูกละตรงนี้ลูกละ นะครับ Morning นะครับเดี๋ยวเช้านี้เราจะมาทานข้าวที่ The กาดล้านนานะครับ เดี๋ยวได้จะพาเพื่อนๆไปดูลายเมนูอาหารของวันนี้นะครับ ด้านหน้าตรงนี้เป็น ถั่วตุ๋นซอสมะเขือเทศนะครับ เอ้ยขนมครกนี้เมื่อวานเราทานแล้ว ได้ทานแล้วนะครับเมื่อวาน อร่อยมาก เดี๋ยวสั่ง มีข้าวต้มมัดให้ด้วยแล้วก็มีหมูสะเต๊ะต่างๆอยู่ตรงนี้นะครับ ฝั่งซ้ายมือตรงนี้นะครับเป็นสลัดนะครับอยู่นี้ บางคนอาจจะงงว่าเอ๊ะทำไมเมื่อวานทานแล้วก็คือถ่ายคลิปเนี่ยบางครั้งไม่ได้ถ่ายแค่วันเดียวค่อยๆเก็บถ่ายนะครับวันแรกอาจจะหิวมากแบบไม่ทันได้ถ่ายก็เลยมาถ่ายวันนี้เอานะครับ วันนี้เป็นผลไม้นะครับ ส่วนตรงนี้เป็นชีสต่างๆอยู่ตรงนี้นะครับโคคัส นี่ ไม่แน่ใจว่านี่มี แชมเปญ morning หรือเปล่านะครับ ตรงนี้น่าจะเป็นขนมจีบนะครับ ซาลาเปานะครับแล้วก็มีโจ๊ก ใครทานโจ๊กก็มาทานที่นี่ได้นะครับ แล้วตรงนี้เป็นปาท่องโก๋ อยากมาดูอาหารไทย ลายของอาหารไทย มีแกงอะไรบ้าง ไม่มีอาหารเหนือเลย หมู ผัดซอสสิงคโปร์ สั่งข้าวซอยได้ไหมครับมีข้าวซอยมา
ข้าวซอยขายดีหมดแล้ว
อะไรครับ
ข้าวซอยขายดี
ข้าวซอยขายดีใช่ไหมครับ
เมื่อกี้เต็มนี่เลย
เป็นข้าวซอยเนื้อหรือข้าวซอยไก่
ข้าวซอยไก่ครับ
เช้านี้ได้สั่งเป็น ข้าวซอยนะครับ น่าทานมากเลยนะครับ แล้วก็มีเป็น เบเกอรี่นะครับแล้วก็มีน้ำส้มแล้วก็ กาแฟนะครับแล้วก็ตรงนี้เป็น mango yogurt นะครับชอบมากอร่อยนะครับ แล้วเราก็ต่อกันด้วย Egg Benedict นะครับ น่าทานมากเลยเจาะไข่แดงให้ดู นี่คือบรรยากาศรอบๆนะครับ ตอนเช้าๆนะครับหลัง breakfast นะครับเดี๋ยวก็จะมานั่งรับลมนะครับจิบกาแฟตรงนี้นะครับ รับลมเย็นๆนะครับตอนนี้ก็น่าจะประมาณสัก20นิดๆนะฮะ21 22นะครับอากาศดีมากเลยครับตอนนี้ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆขึ้นมาไดเลื่อน ไปดู Golden Tree นะครับผมที่นี่ อันนี้อยู่เป็นชั้น2นะครับ นี่ Golden Tree สวยไหมครับก็สามารถถ่ายรูปมาถ่ายรูปตรงนี้ได้นะครับมันจะอยู่ด้านหน้าห้องบอลลูนใช่ไหม อันนี้เห็นไหมฮะโอ้ตกแต่งน่ารักสวยเชียว นี่ อันนี้ก็เป็นห้องประชุมนะครับอยู่ฝั่งขวามือด้านหน้าเป็นห้องบอลลูมนะครับ แล้วก็ขวามือของเราก็จะเป็นทางไป ยิมนะครับเดี๋ยวได้พาเพื่อนไปเที่ยวยิมกันนะครับผม เมื่อวานนี้ก็มาวิ่งทีแล้วนะครับ คือนี่เขาจะเข้าต้องใช้การ์ดก่อน นี่ยิมของเรานะครับวันนี้ Oh my gosh ไม่มีคนเลยครับวันนี้ คนหายไปไหนหมด น่าจะเหนื่อยปาร์ตี้ลอยกระทงเมื่อคืนนะครับ นี่มีทั้ง weight training มีลู่วิ่งอะไรต่างๆอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็จะได้ take view ของสระว่ายน้ำตรงนี้ด้วยนะครับแต่ว่าเดี๋ยว ตอนนี้แดดมาเขายังไม่เปิดนะครับผม ก็เดี๋ยวได้จะ มาออกกำลังกายนะฮะหน่อย กินเยอะทุกวันนะครับผม เดี๋ยวขอออกกำลังกายก่อนนะครับ มาดูใน Club Lobby Lounge นะครับ อันนี้ก็เป็น lounge สำหรับ คนที่ซื้อแบบ club lounge มานะครับ นี่ด้านในก็จะเป็นประมาณนี้ครับผม มีเครื่องดื่มต่างๆ สามารถมาดื่ม high tea ตรงนี้ได้นะครับ สวยๆ ตรงนี้นะครับ บรรยากาศดี หรือใครจะมาทาน breakfast ตรงนี้ก็ได้นะครับ สำหรับใครที่มี Club Benefit นะครับ แต่ว่า ส่วนใหญ่ก็จะไปทานข้าวข้างนู้นมากกว่าเพราะอาหารเยอะกว่านะครับ ตอนนี้เป็น The Gallery ครับโรงแรมในเครือของ AWC ส่วนใหญ่ก็จะมีเป็น The Gallery นะครับก็คือมันเป็นผลิตภัณฑ์ของชาวบ้านนะครับส่งเสริมให้ชาวบ้านเอาของนะครับของที่ระลึกฝีมือ handmade ต่างๆก็คือมาขายที่นี่ได้นะครับเป็นการเพิ่มรายได้ให้กับ ชาวบ้านนะครับ ก็อยู่ใน The Gallery นะครับใครสนใจก็อุดหนุนได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดู ตรงสระว่ายน้ำตอนเช้าว่ามีใครบ้างนะครับ นี่ตอนนี้คือ8 โมง ในบริษัทว่ายน้ำนะครับ สวัสดีครับ แดดกำลังอุ่นๆนะให้จริงถ่ายรูปตอนนี้ก็คือ สวยแหละ แต่ขี้เกียจถ่ายรูปแล้ว <laughs> ถ่ายรูปกันมาเยอะหลายวันแล้วนะฮะ ก็มีวิวให้ถ่ายรูปเยอะอยู่นะฮะ ตรงนี้ โอเคครับเพื่อนๆครับตอนนี้เด็กก็เก็บกระเป๋าเรียบร้อยแล้วนะครับเตรียมจะกลับกรุงเทพแล้วนะครับเป็นไงบ้างอินเตอร์คอนเชียงใหม่สวยไหมครับหวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบนะครับและที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe กำลังใจให้กันด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ